ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วาระต่อแต่นี้ไป จะได้กล่าวถึง อุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ข้อที่ 24 นั่นก็คือ ความสันโดษ ความสันโดษคือความพอใจ ด้วยของของตนที่มีอยู่และได้มา เป็นหลักธรรม ที่สามารถสร้างความสุขและความสงบให้แก่ตนเองและสังคม รวมทั้งประเทศชาติได้มากประการหนึ่ง เป็นธรรมที่ทำที่พึ่งให้แก่ตน ที่วิเศษมากอย่างหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา เป็นธรรมที่ชาวพุทธควรนำมาปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง โดยศึกษาให้เข้าใจแล้วปฏิบัติ ตามที่ได้ศึกษาแล้วนั้น ทั้งเป็นธรรมที่นำไปสู่ สันติบท คือพระนิพพานในที่สุดได้ด้วย ดังข้อความในกรณียเมตสูตร ซึ่งกล่าวว่า สันโดษนั้นเป็นข้อหนึ่งซึ่งเป็นธรรมะ ที่นำ ไปสู่สันติบทคือพระนิพพาน ความสันโดษ เป็นธรรมะที่มีความสำคัญและจำเป็นประการหนึ่งสำหรับคนทุกคน ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ยิ่งในปัจจุบันด้วยแล้วก็ยังมีความสำคัญมาก เพราะความเจริญทางด้านวัตถุนั้นมีมากกว่าแต่ก่อน ไม่ว่าด้านการก่อสร้าง การคมนาคม เศรษฐกิจ การศึกษา ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็เกิดขึ้นมาก ในขณะเดียวกัน พลเมืองของประเทศก็เพิ่มขึ้นมาก จนเกินความต้องการของประเทศนั้นๆ ทั้งคนในประเทศต่างๆในปัจจุบันก็มีความต้องการในด้านวัตถุเพิ่มขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ ความสันโดษจึงมีความจำเป็นมากประการหนึ่ง เป็นที่น่าสังเกตว่า ในอุดมมงคล 38 ประการในพุทธศาสนานั้น สันโดษนี้เป็นธรรมะอยู่ค่อนข้างสูงขึ้น หมายความว่า คนที่ ปฏิบัติตามมงคลในพุทธศาสนานั้น เมื่อยกจิตสูงขึ้นเป็นตามลำดับแล้ว เราจะพบหลักธรรมคือสันโดษนี้ว่าเป็นธรรมะอยู่ในข้อที่ 24 ในบรรดามงคล 38 ประการ ซึ่งจำเป็นมากในโลกปัจจุบัน ในโลกปัจจุบันสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตเช่นอาหารที่อยู่อาศัย ที่ทำมาหากินสถานศึกษา แม้แต่สถานพยาบาลก็ขาดแคลน ไม่เพียงพอกับพลเมืองที่เพิ่มขึ้น คนทั้งหลายต้องการแข่งขันกันในการทำมาหากิน ในด้านอื่นๆเช่นในด้านเศรษฐกิจ การเมือง จะมีปัญหาเพิ่มขึ้น ทั้งปัญหา ที่ทำมาหากินปัญหาเยาวชน โดยเฉพาะปัญหาปากท้องของประชาชนในเมืองใหญ่ๆนั้น เช่นในกรุงเทพ นับว่าเห็นได้ชัดมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลที่ปรับตัวให้เข้ากับความแปรผัน และความเจริญของโลกไม่ทันก็มีความเดือดร้อน และวิตกกังวลไปต่างๆ จนทำให้ สถิติคนเป็นโรคจิตโรคประสาทเพิ่มขึ้น ในปัจจุบัน เกิดสังคมพิการขึ้นอย่างรุนแรง เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดปัญหาครอบครัว โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆของโลก ทั้งนี้ก็เพราะว่าความเจริญในด้านจิตใจ ตามความเจริญในด้านวัตถุไม่ทันนั่นเอง ยิ่งคนที่ไม่สนใจธรรมะและไม่สนใจการปฏิบัติธรรมด้วยแล้ว ก็ยิ่งมีความเดือดร้อนมาก ศีลธรรมจึงมีความจำเป็น สำหรับทุกคนที่จะช่วย คนเราให้มีความสุขอยู่ในโลกปัจจุบันได้ โดยเฉพาะความสันโดษ เพราะธรรมะข้อนี้ เหมาะสำหรับทุกคน ที่จะนำไปปฏิบัติได้เป็นอย่างดี ถ้าเข้าใจ เพราะคนเราไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวย ถ้าขาดสันโดษเสียแล้ว ย่อมทำความเดือดร้อนให้แก่ตนและผู้อื่นได้เสมอ ส่วนคนที่มีสันโดษ ไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวยหรือตกอยู่ในฐานะเช่นไร ก็ย่อมจะมีความสุขความเจริญ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเสมอ อันเป็นผลสะท้อนต่อความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองในบ้านเมืองอีกด้วย เพราะเหตุนี้เองพระพุทธเจ้า จึงตรัสว่าความสันโดษนี้ เป็นมงคลอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนที่จะต้องทำความเข้าใจเรื่องสันโดษ ให้แน่ชัดและนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อนอื่น ต้องทำความเข้าใจชัดเจน ในความหมายที่แท้จริงของธรรมะนี้เสียก่อน เพราะยังมีคนอยู่ไม่น้อย ที่ไม่เข้าใจเรื่องสันโดษ คือเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของสันโดษ แท้ที่จริงสันโดษนั้นหมายถึงความยินดี คือพอใจด้วยของของตนที่มีอยู่และได้มา คือของของเราไม่ว่าอะไรทุกอย่างที่เรามีอยู่ จะน้อยหรือมากสักปานใดก็ตาม เราก็พอใจยินดีของนั้น หรือสิ่งใดก็ตามที่เราได้มาอีก จะมากหรือน้อยสักเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อเป็นของของเราแล้ว เราก็พอใจยินดีสิ่งนั้น คนที่พอใจอย่างนี้ ท่านเรียกว่าคนมีสันโดษ แม้คนที่มีเงินแสนเงินล้าน หรือสมบัติมหาศาล ถ้าพอใจยินดีด้วยของของตน ก็ไม่ขาดสันโดษ ชื่อว่ามีสันโดษทั้งสิ้น ส่วนคนที่ ไม่ยินดีพอใจด้วยของของตนที่มีอยู่และได้มา ไม่ว่าเขาจะตกอยู่ในฐานะเช่นไร ชื่อว่า คนขาดสันโดษทั้งสิ้น แต่เป็นที่น่าสังเกตอยู่ว่าคนที่ไม่เข้าใจธรรมะเรื่องสันโดษนั้น บางทีก็อยู่ในระดับ ผู้นำทีเดียว ถึงกับพูดว่า ธรรมะบางข้อเช่นสันโดษนี้ ไม่ควรนำมาสอนในโลกปัจจุบัน ซึ่งประเทศชาติกำลังต้องการพัฒนา ต้องการแข่งขันกัน ถ้านำสันโดษมาสอนแล้ว จะทำคนให้ ไม่อยากจะก้าวหน้า ทำให้เป็นคน รู้สึกขี้เกียจหรือพอใจ ตามที่ตนเองมีที่ตามตนเองได้ คนที่พูดเช่นนี้คือคนที่ไม่เข้าใจหลักสันโดษในพระพุทธศาสนา แท้ที่จริง หลักธรรมในพุทธศาสนาทุกข้อไม่มีข้อใดเลยที่สอนให้ขี้เกียจ ไม่มีเลยไปอ่านดูในพระไตรปิฎกหรือที่ใดก็ตาม ไม่มีธรรมะข้อไหนที่สอนให้ขี้เกียจสันโดษนี่ไม่ได้หมายความว่าขี้เกียจ เพราะฉะนั้นธรรมะ พุทธศาสนาทุกข้อไม่มีที่จะสอนให้เป็นไปเพื่อความขี้เกียจ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่นางประชาบดีโคตมีว่า ธรรมะเหล่าใดเป็นไปเพื่อความขี้เกียจธรรมะเหล่านั้น ไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาคือตัดสินได้เลย ฉันธรรมะเป็นไปเพื่อความมักมากเป็นไปเพื่อความอยากใจใฝ่สูง เป็นไปเพื่อความก่อกิเลส ธรรมะเหล่านี้ คำสอนชนิดนี้ไม่ใช่คำสอนไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของพระศาสดา หลักพระพุทธศาสนานั้น สอนให้มีความขยันหมั่นเพียร เราจะเห็นได้ชัดว่า ในหลักธรรมสำหรับการตั้งตน ที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมิกถาประโยชน์ คือคนจะตั้งตัวได้ในปัจจุบันนั้นต้องมีคุณธรรม4ประการ คือ1อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการศึกษาเล่าเรียน หรือในการประกอบการงานอาชีพ นี้ต้องขยันแล้วข้อหนึ่ง ข้อที่สองอารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร หรือรักษาการงานนั้น มิให้เสื่อม สาม กัลยาณมิตรตา การมีเพื่อนเป็นคนดีไม่คบมิตรชั่ว ก็สามารถจะรักษาทรัพย์ไว้ได้ ประการที่สี่ สมชีวิตา เลี้ยงชีวิตแต่พอสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ให้ฝืดเคืองเกินไปไม่ฟุ่มเฟือยอยู่เกินไป คือจ่ายให้พอประมาณแต่สำหรับกำลังทรัพย์ที่หามาได้ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าธรรมะในพุทธศาสนานั้น ล้วนแต่สอนให้ขยันหมั่นเพียรในการสร้างตัวสร้างชีวิตสร้างสังคมทั้งสิ้น ไม่ได้สอนให้ขี้เกียจ คนที่ขาดสันโดษต่างหากคือคนที่ทำลายชาติ ทำลายสังคมทำลายตนเอง เราจะเห็นว่า คนที่โกงกินที่ลักขโมย ที่แย่งชิงปล้นสะดมพวกนี้ขาดสันโดษทั้งสิ้น คือไม่พอใจของของตนแต่ไปพอใจของคนอื่น คนที่ประพฤติผิดลูกเมียของคนอื่น ได้แล้วเท่านี้ไม่พออยากจะเอาต่อไป ไม่มีความพอคือคนที่ขาดสันโดษทั้งสิ้น บางคนนั้นไม่พอใจในของของตน แต่ไปพอใจของคนอื่น ไปพอใจอยากได้ของคนอื่นอันตนไม่มีสิทธิ์จะได้โดยชอบธรรม แต่สันโดษนี้ช่วยควบคุมบุคคลไว้ในสุจริตได้ คือคนเราถ้ามีสันโดษแล้วจะเป็นเหตุให้ควบคุมจิตใจให้อยู่ในสุจริตธรรมได้ บางคนเข้าใจผิดในเรื่องสันโดษ คือ ไปเข้าใจว่าสันโดษนี่แปลว่ามักน้อย เพราะเคยได้ยินเขาพูดว่าคนนี้สันโดษมักน้อย ก็เลยนึกว่าสันโดษนั้นแปลว่ามักน้อย แท้ที่จริงสันโดษก็เป็นธรรมะข้อหนึ่ง ซึ่งแปลว่า ยินดีด้วยของของตน ส่วนมักน้อยนั้นเป็นธรรมะข้อหนึ่งต่างหาก ซึ่งมาจากคำว่าอัปปิจฉตา แปลว่ายินดีแต่น้อย แปลว่ายินดีแต่น้อยแต่เมื่อบุคคลเข้าใจผิด ก็นึกว่าสันโดษคือมักน้อยก็เลยเข้าใจผิด สันโดษนั้นพระพุทธเจ้าสอนทั้งพระทั้งฆราวาส คือทั้งนักบวชและผู้อยู่ครองเรือน ส่วนสันโดษนั้นพระพุทธเจ้าสอนนักบวชคือผู้ ออก จากเรือนไม่มีเรือนออกบวชแล้วเท่านั้น บางคน เข้าใจสันโดษ ว่าเป็นมักน้อยเหมือนกับเอานามสกุลของคนหนึ่ง ไปใส่กับชื่อของคนหนึ่ง ก็เลยทำให้เข้าใจผิด แทนที่จะพูดว่าจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่อาจจะไปพูดว่า จอมพลป.ธนรัตน์ อย่างนี้คนก็เข้าใจผิดแล้ว เมื่อเราไปแปลมักน้อยไปแปลสันโดษว่ามักน้อยก็คนเข้าใจผิดแล้ว มักน้อยไม่ใช่สันโดษ มักน้อยมีความหมายสองประการ คือหนึ่ง ยินดีแต่น้อย สองปกปิดคุณความดีของตน ยินดีแต่น้อยนั่นคือ อย่างพระได้อะไรมามากก็พอใจยินดีแต่พอสมควรแต่ยินดีแต่น้อย ถ้ายินดีมาก เรียกว่ามักมาก อย่างพระได้จีวรมาหลายผืน ก็ใช้เฉพาะที่สมควรแก่ตนนอกนั้นก็ถวายพระอื่นๆไป ได้อาหารหรือได้สิ่งอื่นมา มาก เหลือ ก็มอบไปแก่คนอื่นไม่ได้เก็บไว้ สำหรับใช้ในผู้เดียวเพราะมันเกินความต้องการของตนไป แต่ถ้าหากว่าเก็บไว้มากเกินขอบเขตของตน ไม่แจกจ่าย บุคคลนั้นเรียกว่ามักมากไม่ใช่มักน้อย เพราะฉะนั้นคนที่มักน้อย นั้น คือจะต้องยินดีแต่น้อยนี้พระพุทธเจ้าสอนพระนะไม่ใช่ฆราวาส ส่วน ความหมายของมักน้อยประการที่สองคือ ปกปิดคุณความดีของตน คือตนเองมีคุณความดีอะไรมีเกียรติยศชื่อเสียงอย่างไร ก็ไม่อยากจะให้ คนอื่นรู้ว่าตนเองมีตนเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นตนเองเป็น ผู้จบปริญญา ชั้นนั้นชั้นนี้ก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองนี่จบปริญญาคือปกปิดเอาไว้ ตนเองได้ตำแหน่งเป็นคุณหญิงคุณนายก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นคุณหญิงคุณนาย ตัวเองเป็นนายพลนายพัน หรือตำแหน่ง สูงสุด ในด้านการปกครองก็ไม่อยากจะประกาศให้ใครรู้ว่าตัวเอง มีตำแหน่งอย่างนั้นอย่างนี้ หรือพระ มีตำแหน่ง เป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้หรือพระครูชั้นนั้นชั้นนี้ก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่า ตัวเองมีตำแหน่งอย่างนั้นอย่างนี้ การที่ไม่อยากให้ใครรู้อย่างนี้เรียกปกปิดคุณความดีของตน แต่บางคนนั้น ไม่ใช่ปกปิดอยากจะเปิดเลยถ้าเขาทำไม่ถูกกับยศตำแหน่งของตัวเองก็โกรธอีก เพราะถือว่าไม่รู้จักยศตำแหน่งของตัว แม้เขาไม่ถามก็อยากจะบอก อย่างนี้เขาเรียกว่ามักอวดไม่ใช่มักน้อย เรียกว่ามักอวด ท่านกล่าวถึง พระที่ยินดีแต่น้อยพระที่ปกปิดคุณความดีของตน เล่าถึงภิกษุสองรูป ที่ออกบวชในพุทธศาสนาสองรูปเป็นพี่น้องกันชาวศรีลังกา ออกบวชในพุทธศาสนาถึง60 พรรษา พระเถระผู้พี่ก็ถือธุดงค์ข้อหนึ่ง คือ ฉันหนเดียวเป็นวัตร แต่พระเถระผู้น้องก็ฉันสองหน คือฉันตอนเช้าและฉันตอนเพลด้วย ในวันหนึ่งพระเถระผู้เป็นพี่ชายได้มาเยี่ยมพระเถระผู้เป็นน้องชาย ซึ่งอยู่วัดต่างกันห่างกัน พระเถระน้องชายได้ทราบว่ามีพระเถระผู้พี่มาเยี่ยมวันนั้นก็ได้มะพร้าวอ่อนมาลูกหนึ่ง ก็น้อมเข้าไปถวายแด่พระพี่ชาย วันนั้นพระพี่ชายนั้นฉันอาหารมาแล้วตอนเช้านะ ครั้นจะบอกน้องชายบอกว่าผมฉันหนเดียวก็กลัวน้องชายจะรู้ว่าตัวเองรักษาธุดงค์ ก็เลยต้องฉันมะพร้าวอ่อนนั้น ในวันนั้นอีกแต่ก่อนเพลนะ ธุดงค์ที่ท่านเคยรักษามาเป็นเวลานานก็ขาดลงในขณะนั้นเอง แต่ท่านต้องการปกปิดไม่ต้องการให้น้องชายรู้ว่าท่านในรักษาธุดงค์ เมื่อท่านกลับไปวัดของท่านแล้วท่านอธิษฐานธุดงค์ของท่านใหม่ น้องชายก็ไม่รู้ว่าพระพี่ชายนั้นฉันหนเดียวรักษาธุดงค์ข้อนี้ อย่างนี้เรียกว่าปกปิดคุณความดีของตน ทีนี้บางคนนั้น ไม่ได้ปกปิดแต่ต้องการจะโอ้อวดอย่างนี้เรียกว่ามักอวด แต่ คนที่มีสันโดษคือพอใจด้วยของของตนนั้น บางคนอาจจะนึกค้านในใจว่า ถ้าเรามีอะไรเราพอใจหมดแล้วมันไม่แย่ไปเลยอย่างเรามีความโกรธนี่เราพอใจรักษาความโกรธไว้ตลอดไป เราเป็นโรคผิวหนัง ก็อยากจะพอใจรักษาโรคผิวหนังไว้อย่างนั้นหรือ เมื่อเรามีอะไรแล้วพอใจหมด อันนี้ขอตอบว่าความโกรธมันไม่ใช่ของเรามันมาอาศัยเรา โรคผิวหนังโรคขี้เลื้อนเกลื้อนกลาดของกลากก็เหมือนกันมันไม่ใช่ของเรามันมาอาศัยเราเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่ของเราก็ออกไป เพราะไม่ใช่ของเรา เราจะรักษาของของเราเท่านั้นเอง เรื่องความสันโดษนี้ เราจะพอจะเข้าใจชัดเมื่อเทียบกับมักน้อยแล้วนะสันโดษนั้น ยินดีด้วยของของตนที่มาอยู่และได้มีอยู่และได้มาจะมากหรือน้อยสักเท่าไหร่เราก็ยินดีด้วยของของเรานั้น สันโดษนี่มี ลักษณะสามประการ ต้องเข้าใจนะ หนึ่งยถาลาภสันโดษยินดีตามมีตามได้ สองยถาพละสันโดษยินดีตามกำลัง สามยถาสารุปปสันโดษ ยินดีตามสมควร ข้อที่หนึ่งยินดีตามมีตามได้ข้อนี้แยกออกเป็นสองข้อย่อย ยินดีตามมีนั้นอย่างหนึ่งยินดีตามได้นั้นอย่างหนึ่ง คนเราถ้ามีอะไรยินดีอย่างนั้น กับคนที่มีอะไรไม่ยินดีอย่างนั้นไหนไหนจะสุขกว่ากันลองดูสิ คนหนึ่ง มีอะไรก็ยินดีมีพ่อมีแม่ก็ยินดีพ่อยินดีแม่มีทรัพย์สมบัติก็ยินดีทรัพย์สมบัติมีน้องมีลูกมีหลานมีสามีภรรยาก็ยินดีสามีภรรยาของตัวเอง มีประเทศชาติก็ชอบรักประเทศชาติของตัวเอง อีกคนคนหนึ่งมีอะไรไม่ยินดีหมด มีตัวเองก็ไม่ยินดีตัวเองมองหน้าตัวเองที่ไหนก็ไม่ชอบใจสักทีหนึ่ง มีพ่อแม่ก็ไม่ยินดีพ่อแม่มีลูกหลานก็ไม่ยินดีลูกหลานมีสามีภรรยาก็ไม่ยินดีสามีภรรยาของตัวเองแต่ไปยินดีสามีภรรยาคนอื่น มีทรัพย์สมบัติก็ไม่พอใจทรัพย์สมบัติตัวเองแต่พอใจทรัพย์สมบัติคนอื่น มีประเทศชาติตัวเองก็ไม่พอใจ รวมความว่าเขาหาความสุขไม่ได้เพราะเขาไม่พอใจมีอะไรไม่พอใจเขาจะมีแต่ความทุกข์ แต่คนที่มีอะไรและพอใจอย่างนั้นมันสุขนะ เราจะมีเงินมากน้อยเท่าไหร่ถ้าเราพอใจแล้วมันสุข แม้จะเป็นคนยากจนแต่ถ้าเราพอใจว่า เรามีแค่นี้ก็พอใจแค่นี้มันก็สุขแต่ถ้าเรามีอะไร ไม่พอใจแม้เศรษฐีก็เป็นทุกข์ แม้เศรษฐีนี่ก็เป็นทุกข์ สมมุติว่ามีเงินอยู่100 ล้าน เศรษฐีนี้ก็ไม่พอใจอยากได้สัก1,000 ล้าน พอได้พันแล้วล้านแล้วก็ไม่พอใจได้สัก10,000 ล้าน ได้สัก10,000 ล้านมันก็ไม่พอใจอยู่นั่นเอง เพราะใจมันร้อนมันกระวนกระวายหาความสุขไม่ได้ คนประเภทนี้ จึง ไม่มีความพอเพราะเอาใจไปไว้ที่ความอยากไม่ไว้ที่ความพอจึงไม่มีความพอใจ หาความสุขไม่ได้ อย่างนี้ถ้าเรายินดีตามที่เรามีเราก็สุข ต่อไปยินดีตามที่เราได้ เราได้เท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้น แต่เราถ้ายังไม่ได้ก็ค่อยหาเอาใหม่ อย่างคนทำการค้าขาย หรือแม้แต่รับราชการ ต้องการว่าเดือนหนึ่งต้องการให้ได้เงินสักสมมุติว่า สัก 5,000 บาท แต่มันเกิดได้ไม่ถึงก็พอใจไว้ก่อน หรือว่าปีนี้อยากได้ตำแหน่งราชการสักขั้นหนึ่ง แต่มัน สักสองขั้นแต่มันเลื่อนได้ขั้นเดียว ก็พอใจขั้นเดียวไว้ก่อน แต่ถ้าไม่พอใจแล้วก็ทุกข์ร้อน หาว่าคนโน้นคนนี้มากีดกันตำแหน่งของตัวเอง เพราะไม่พอใจ แล้วก็ทุกข์ฟรีคนประเภทนี้ทุกข์ฟรีเขายกตัวอย่างชาวประมงหนึ่งคนไปทอดแหในแม่น้ำลูกชายถือท้ายเรือ ทอดโครมลงไปในแม่น้ำ ได้ปลาช่อนตัวโตเลยเท่าข้อมือ เอามาใส่ไว้ในเรือ แล้วก็ทอดต่อไปไอ้เรือนั้นมันโคลงเคลงโคลงเคลงปลาช่อนนั้นกระโดดต่อมลงไปในแม่น้ำเสีย ชายคนนั้นก็รู้สึกเสียดายปลาช่อนนั้นที่มันหายไป ทอดแหต่อไปได้ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งตัวมันเล็กกว่า เอาตัวเล็กมาต้มแกงกินมันไม่อร่อยเลยมันนึกถึงตัวที่หายไปนั่นนะไอ้ ตัวที่ได้มันไม่อร่อยเลยนี่มันเอาใจไปไว้ที่ความอยากไม่เอาไว้ที่ความพอจึงไม่มีความพอใจ หาความสุขไม่ได้แต่ถ้าเรามีความพอใจเอาได้แค่นี้เอาแค่นี้ยังไม่ได้ก็ค่อยหาเอาต่อไป นะ อย่างนี้เรียกว่าพอใจตามที่เรามีตามที่เราได้เป็นสันโดษข้อหนึ่งทำให้ใจเบิกบานนะมีความสุขแม้ไม่รวยก็สุขถึงรวยก็สุขอยู่ในฐานะไหนก็สุขเพราะเราพอใจตามที่เรามีตามที่เราได้ ต่อไปยินดีตามกำลังข้อที่สอง กำลังในที่นี้หมายถึงกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา กำลังกายนั้นเรามีกำลังกายอยู่เท่าไหร่ สมมุติว่ากำลังกายจะยกของได้สัก50 กิโล เราก็ยกของให้พอสมควรแก่กำลังกายของเรา แต่ถ้าเราไม่รู้พลังกายของเราไปยกของถึง100 กิโล หรือทำงานเกินกำลังของตน จนป่วยไข้จนเจ็บไปอย่างนี้เรียกว่าไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักกำลังของตัวเอง หรือกำลังทรัพย์ เรามีกำลังทรัพย์อยู่ขนาดนี้ก็ใช้จ่ายพอสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ แต่ถ้าใช้จ่ายเกินกำลังทรัพย์ของเราชื่อว่าขาดสันโดษข้อนี้ คนที่เป็นยืมหนี้ยืมสินเขาจนถูกยึดทรัพย์อะไรต่างๆมากเนี่ยเพราะขาดสันโดษข้อนี้คือไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่าย แม้ในการรับประทานอาหารก็เหมือนกันถ้าไม่รู้จักประมาณก็ชื่อว่าขาดสันโดษเหมือนกัน หรือ รู้จักประมาณ ใน ความรู้ความสามารถของตนเรามีความรู้ความสามารถขนาดนี้ก็ยินดีพอสมควรแก่ความรู้ความสามารถของเราแต่บางคนนี่จบป.4 มาอยากเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนุ่น อยากเป็นถึงรัฐมนตรีนุ่นอันนั้นมันเกินไปแต่ถ้าฐานะเราถึงแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าฐานะเราไม่ถึงมันเกินไป มีคนคนหนึ่งมาเดินอยู่ในวัดโสมมาอาศัยอยู่ในวัด มันหนึ่งถึงถามว่าเขาอยากจะสร้างเจดีย์ถามว่าเจดีย์องค์นี้ราคาเท่าไหร่เขาจะสร้าง แม้แต่ตัวเองยังอาศัยวัดอยู่ จะสร้างเจดีย์คือมันเกินกำลังของตัวเองไป พูดนั้นพูดได้แล้วพูดไป เท่านั้นเองแต่มันเกินกำลังเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดยินดีพอสมควรกับกำลังของตนนั้นชื่อว่ามีสันโดษในข้อนี้ ส่วนสันโดษข้อที่สาม คือยินดีตามสมควร คำว่าตามสมควรในที่นี้คือสมควรแก่เพศภาวะและฐานะของตน เป็นเพศหญิงก็ยินดี สิ่งที่สมควรแก่เพศหญิงเพศชายก็ยินดีสมควรแก่เพศชายเพศพระก็ยินดีสิ่งที่สมควรแก่เพศพระ อย่างเป็นเพศหญิงก็ยินดีเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับเพศหญิงถ้าไปยินดีเสื้อผ้าของผู้ชายก็มันไม่ใช่หญิงปกติแล้วหรือผู้ชายไปยินดีเสื้อผ้า <coughs> ของผู้หญิงก็ไม่ใช่ปกติแล้ว <coughs> หรือภิกษุ ไม่ยินดีด้วยจีวร เครื่องนุ่งห่มของตนจะเป็นยินดีกางเกงเลือกสวนไร่นาอย่างนี้ก็ผิดแล้ว ถ้าไม่ยินดีด้วยเพศภาวะฐานะของตนนี้ชื่อว่าขาดสันโดษในข้อนี้ คือถ้าทำอะไรไม่เหมาะไม่สมแล้วขาดสันโดษข้อนี้ทั้งสิ้นสันโดษข้อนี้กว้างมาก ถ้าทำอะไรไม่เหมาะไม่สมชื่อว่าขาดสันโดษข้อนี้ อย่างเข้าไปในงานศพนี่เขาแต่งชุดดำไปถ้าใครแต่งชุดแดงไปอย่างนี้ก็แสดงว่า ขาดสันโดษแล้วไม่เหมาะไม่สม หรือในงานแต่งงานเขาก็ลื่นเริงถ้าใครไปนั่งร้องไห้อยู่ในงานแต่งงานเขาอย่างนี้ก็ผิดปกติแล้ว หรือเป็นคนแก่ผู้หญิงแก่แล้วใส่รองเท้าส้นสูงอย่างนี้ก็ผิดปกติแล้ว เพราะยินดีด้วยสิ่งที่ไม่เหมาะไม่สมแก่เพศและภาวะฐานะของตน ถ้าผู้ใดยินดีด้วยสิ่งที่เหมาะสมแก่เพศภาวะฐานะของตนผู้นั้นชื่อว่ามีสารุปปะสันโดษยินดีตามสมควร คนที่มีสันโดษนี้ จะมองดูโลกนี้ว่ามีความสุข เพราะตนเองมีอะไรก็ยินดีอย่างนั้น เหมือนกับบุคคลที่สวมรองเท้าหนังเดินไปบนโลกเดินบนแผ่นดิน ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เหยียบแผ่นดินเลยเหยียบ แต่หนังเท่านั้นเอง คนที่มีสันโดษก็เหมือนกัน มองดูโลกนี้ว่าเต็มไปด้วยความสุข เพราะตนเองมีแต่ความพอใจเมื่อมีความพอใจก็มีความสุข แต่ถ้าไม่มีความพอใจแม้เป็นเศรษฐีก็มีความทุกข์หาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องแก้ แก้ไข แก้ความจนด้วยความมีความพอใจ เหมือนอย่างพระเถระรูปหนึ่ง ท่านสอนวิธีแก้จนว่าให้พอเสีย ถ้าพอแล้วก็รวยทันทีเลย ดังท่านแต่งเป็นคำกลอนไว้ว่า ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกทั้งในไม่เข้าการจงคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ พอเป็นคนพอแล้วมันก็สบายแล้วมันก็เบิกบานแล้วแต่ถ้าไม่พอนะ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีทางจะสิ้นสุดได้จิตใจนั้นร้อนเผาตลอดเวลาแต่ถ้าเรามีความพอและมีความสันโดษแล้ว ย่อมจะมีความสุขความเจริญมากท่านทั้งหลายจะเห็นแล้วว่าความสันโดษในพระพุทธศาสนานี้เป็นธรรมะที่มีความลึกซึ้งและเป็นธรรมะที่ควรนำมาใช้ประยุกต์เป็นอย่างยิ่ง จะทำบุคคลให้มีความสุขไม่โกงไม่กินไม่ทำอะไรเกินภาวะฐานะของตนแต่ทำสิ่งต่างๆที่เหมาะสมกับเพศภาวะฐานะของตน ไม่ว่าตนจะตกอยู่ในฐานะเช่นไรก็สามารถมีความสุขเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสันโดษนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุดข้อหนึ่งในพุทธศาสนา การพูดเรื่องความสันโดษในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วจึงยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญความเป็นมงคล จงมีแด่ทุกท่านผู้มีสันโดษโดยทั่วกันเทอญ